สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นู่นค่ะเพื่อนๆ เห็นสะพาน เห็นแม่น้ำ แล้วก็เมืองค่ะ ยายเพ็ญได้ขึ้นมาบนยอดเขาแล้ว แต่จะขึ้นขึ้นไปอีกค่ะ จะขึ้นไปเก็บ ผักรู้สึกว่ามันขึ้นแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ผักหวาน หูยมันงามจริงๆ <laughs> โอ้ กอใหญ่ด้วยค่ะ อวบๆอ้วนๆ โอ้ย ผักหวานเยอะจริงๆ พอรู้จักผักแล้วก็มองเห็นผัก เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดงามมากเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวยายเพ็ญจะพาเก็บกระถินหวานค่ะเพื่อนๆ กระถินหวานตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ เออกระถินหวานเนี่ยมันอร่อยค่ะเพื่อนๆ กระถินหวานนี่มักจะ เออสีมันเป็นดอกสีม่วง ตรงนี้มีแต่อ่อนๆค่ะขึ้นใหม่ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเก็บสักหน่อยค่ะ เอ้ยกำลังอ่อนๆ น่ากระถินหวาน จะเก็บเอาสักกำเดียวก็พอค่ะ ไม่เยอะหรอก เอายอดยอดอ่อนๆมัน เอ้ย อุ้ย หักเปาะ ยอดนิดเดียวแต่หักเปาะเลย อืม อุ้ยนี่ผักติ้ว <laughs> ลูกผักติ้วมันขึ้น ขึ้นมาด้วย <laughs> ลูกมัน เออ อืมกระถินหวานตรงนี้ ยอดมันอวบดีค่ะ อืม ขอหน่อย ขอหน่อย ขอกระถินหวานหน่อย เห็นมันอวบๆดอกงามๆยอดอ้วนๆ อืม จะไม่เอาเยอะหรอกค่ะ จะเอาแค่กำเดียวก็พอ พอได้กิน เพราะว่า เดินผ่านมาแล้ว เห็นมันอวบ เห็นมันอ้วนค่ะ ก็เลย อดไม่ได้ค่ะ บางที่นี่อุ้ยขึ้น พุ่มเบ้อเร่อเลย พุ่มใหญ่มาก แต่นี่ก็พุ่มใหญ่เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันมันกระจาย ดูยอดมันสิคะงามงาม กำลังออกกำลังกินดีเลยค่ะ ส่วนกระถินหวานนี่กินดิบได้เลยค่ะเพื่อนๆ เอ้ย เด็ดแล้วก็มองมองแต่ผักไม่ได้มองกล้อง โอ้โห ดูยอด ตรงนี้สิคะเพื่อนๆดู อืมนี่ อ้วนๆทั้งนั้นเลยอืมอืม โอ้โห ยอดอ้วนทั้งนั้นเลย ไปเก็บใกล้ๆถ่ายให้เพื่อนๆดู ใกล้ๆโอ้โหดูดูยอดมัน อู้ดูยอดมัน เออ ยอดมันอ้วนๆ ดูสิคะเพื่อนๆอวบมากเลยค่ะ อืม งามมากเลย งามมากเลยค่ะดอกมันใหญ่ยอดมันอ้วนค่ะเพื่อนๆ เอาเก็บอีกสักหน่อย ตรงโน้นตรงโน้น ตรงนี้เยอะแยะเลย ตรงนี้เยอะแยะเลยค่ะ อุ้ย อืม พอแล้วมั้ง กำเดียว เพราะว่ากะว่าจะไม่เอาเยอะค่ะ พอแล้วค่ะเพื่อนๆได้กำกำหนึ่งพอแล้วค่ะพอกิน งามมากเลยค่ะ กระถินหวาน อ้วนมากเลยดอก เออ เอาละ ดูกอที่ดูกอนี้สิคะเพื่อนๆนี่ นี่กระถินหวาน ยอดอ้วนๆดู นี่ โอ้ ยอดมันอ้วนมากเลยค่ะ เก็บเอาสักหน่อยเก็บเอาสักหน่อย มันกำลังออกอ่อนๆเก็บก่อนที่มันจะแก่ค่ะ เพราะว่าดอกมันกำลังจะเริ่มออกแล้วค่ะ เอ้ย งามมากค่ะ ที่เดียว กระถินหวานค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยกระถินหวานมันงามเนาะ ยายเพ็ญก็ไม่เคยมาเก็บแถวนี้ค่ะ เคยไปเก็บที่อื่น <laughs> ใกล้ๆวัด แต่อันนี้มันเป็นบนภูเขาอะค่ะเพื่อนๆ ยอดอวบอ้วนมากๆโอ้ย โหสุดยอดเลยค่ะ งาม